สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ฝรั่งที่ผมทำไว้นะครับ ในการขยายพันธุ์แบบต่างๆนะครับ เช่นพวก เสียบยอดหรือ การแปะข้างอะไรต่างๆนะครับ ผมจะพามาดูว่า ผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ในการทำฝรั่ง ซึ่งฝรั่งต้นที่ท่านเห็นเนี่ยผมก็ ใช้วิธีการเสียบยอดแล้วก็ ในการเอาต้นอื่นมาแปะนะครับ ก็ได้หลายสายพันธุ์เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ นะครับเป็นฝรั่งแฟนซีอีกต้นหนึ่งที่ ผมจะพามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ฝรั่ง ต้นนี้เป็นฝรั่ง พิจิตรหนึ่งนะครับ ผมเอามาเสียบยอดนะอันนี้ก็ติดแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ก็มีไม่ติดกันครับ เป็นแบบนี้นะครับ เวลาที่ไม่ติดเนี่ยผมก็จะเอาออก เสร็จแล้วผมก็จะให้ กิ่งพวกนี้นะครับ โตขึ้นมา พอโตขึ้นมาในระยะที่เขายังเขียวๆอยู่เนี่ยนะครับ อีกอีก อีกประมาณสักพักหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาได้ประมาณ สี่ถึงห้า คู่ใบเนี่ย ผมก็จะเสียบยอดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเฟิ่นหงมี่นะครับ ที่ผมเสียบยอดได้ประมาณสัก เกือบเกือบสามสิบวันนะครับ ตัวนี้ก็คือ อันเนี้ย กำลังแตกยอดนี่คือฝรั่งแตงโมนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับที่ผมเสียบยอดไว้ประมาณได้สักสองเดือนแล้วนะครับ ต้นนี้เป็นฝรั่งเจินชวนครับ อันนี้ก็คือ อันนี้เป็นฝรั่งเจินจูนะครับ ผมเสียบยอดไว้ครับ ครับ ต่อมาตัวนี้นะครับก็เป็นฝรั่งกิมจูแดงเบอร์ห้านะครับ ที่ผมนำต้นที่อยู่ในกระถางนะครับ มาแปะกับกิ่งที่อยู่บนต้นของเขาเนี่ยนะครับ วิธีนี้นะครับในการที่จะขยายพันธุ์ฝรั่งหรือว่าท่านใดจะทำฝรั่งแฟนซีเนี่ย ใช้วิธีการปลูกไว้ในกระถางแล้วก็เอามาแปะกับต้นที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนพันธุ์นะครับ วิธีนี้นะครับแปะ แปะแบบนี้นะครับ ดูแผลเนี่ยครับ แปะแบบนี้ จะสามารถทำให้ฝรั่ง ติดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เว้นแต่ว่ารากของต้นที่อยู่ในกระถางนี้รากไม่ดีนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งจนชวนนะครับในต้นนี้ อันนี้เป็น เป็น เป็นแผลที่ผมเสียบยอดไว้นะครับ นะครับ นี่เป็นร่องรอยของแผลที่ผมทำไม่ติดนะครับ เสียบยอดแล้วก็ไม่ติดนะครับ ผมเองก็ใช่ว่าจะเสียบยอดติดทุกยอดนะครับ ก็มีไม่ติดเหมือนกันครับ แต่ว่า ก็ปล่อยให้เขาเป็นยอดใหม่ขึ้นมานะครับ หลังจากนี้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเนี่ยแบบนี้นะครับ ผมก็เสียบผมก็จะเสียบยอดใหม่แล้วนะครับ เพื่อให้ได้พันธุ์ใหม่เพิ่มเติมนะครับ สรุปแล้วนะครับ ต้นนี้ก็มีฝรั่ง เจินจูเจินชวนเฟิ่นหงมี่แตงโมกิมจูแดงเบอร์หนึ่ง พิจิตรหนึ่ง นะครับ ที่ผมทำการเสียบยอดแล้วก็เอามา แปะข้างไว้นะครับตัวนี้ สำหรับ ต้นนี้นะครับ ก็ผมก็เอามาดูเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องและเกษตรกรแล้วก็ผู้ปลูกต้นไม้ทุกท่านนะครับ ในการที่จะ ทำ ฝรั่งแฟนซีหรือว่าต้นไม้แฟนซีอื่นๆนะครับ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ เรามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เป็นฝรั่ง เฟิ่นหงมี่นะครับ ซึ่งผมก็ ใช้วิธีการนำต้นที่ผมซื้อมาปลูกลงในกระถางแล้วก็เอามาเอามาทาบนะครับ ไว้กับต้นตอที่เราปลูกไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่รอยแผลที่ผมนำมาทาบตัวนี้รอยแผลเนี่ย สักประมาณหนึ่งปีแล้วแหละที่ผมนำมาทาบออก หลังจากทาบแล้วเราก็ปล่อยยอดที่เราทาบเนี่ยไว้กับต้นที่เรา ปลูกไปแล้วนะครับ แล้วก็ อีกต้นหนึ่งที่อยู่ในกระถางเนี่ยเราก็ไปปลูกได้ก็ก็เป็นว่าเราซื้อมาเนี่ยเราได้สองต้นนะครับในครั้งเดียว ต่อมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่อยู่ในต้นเดียวกันเนี่ยก็จะเป็น ตัวนี้เป็นฝรั่งเจินจูนะครับ ที่ผม นำมาแปะข้างไว้นะครับ ครับ นี่เป็นแผลนะครับตัวนี้แผลของ นี่เป็นแผลของฝรั่งเจินจู ตัวนี้จะเป็นกิมจูแดงเบอร์หนึ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่จะเป็นลูกของเจินจูนะครับ กิมจู นี่จะเป็นใบของกิมจูแดงเบอร์หนึ่งนะครับ ก็ สำหรับต้นนี้ก็มีทั้งหมดสามสายพันธุ์นะครับ ซึ่ง ผมก็กำลังขยายพันธุ์นะครับ โดยวิธีการ ทาบแบบตุ้มลอยอยู่นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ ผมกำลังขยายพันธุ์ออกนะครับ ก็พามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ ก็จะเป็นฝรั่ง ที่มีสามสายพันธุ์ในต้นเดียวกันนะครับแต่ถ้านับฝรั่งกิมจูเข้าไปด้วยที่เป็นต้นที่ปลูกไว้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสี่สายพันธุ์นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นกิมจูแดงเบอร์ตัวนี้เป็นกิมจูแดงเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วต่อมานะครับที่ผมแปะทับไว้นะครับก็จะเป็น ตัวนี้เป็นหงเป่าซือนะครับ หงเป่าซือก็ดูใบไม่ยากนะครับใบกลมๆหนาๆนะครับ นี่เป็นหงเป่าซือแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝรั่งเปิ้ลหงมี่นะครับซึ่งผมใช้วิธีการ เอาต้นที่ปลูกไว้ในกระถางเนี่ยมาแปะกับ มาแปะไว้กับต้นที่ปลูกไว้แล้วนะครับก็โตดีเหมือนกันนะครับประมาณหนึ่งปีแล้วก็เก็บผลได้หลายรอบแล้วครับตัวนี้เปิ้ลหงมี่นะครับก็ มดจะเยอะหน่อยครับแต่ว่าต้องหาวิธีกำจัดมดแล้วแหละนะครับเพี้ยก็เยอะ ครับ ครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นฝรั่ง เนี่ยตัวนี้นะครับเป็นฝรั่งแตงโมนะครับดูใบ ครับ ฝรั่งแตงโมผมใช้วิธีการ แปะข้างเอานะครับตัวนี้ นี่เป็นแผลนะครับเป็นแผลของฝรั่งแตงโมผมใช้วิธีการแปะข้างครับ แล้วก็ ในต้นเดียวกันนะก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝรั่ง เจินชวนนะครับอันนี้ เนี่ยนะครับ เป็นใบของฝรั่งเจินชวนนะครับ ซึ่งเป็นฝรั่งที่ไส้ขาวเป็นฝรั่งไส้ขาวที่มีรสชาติอร่อยมากนะครับฝรั่งเจินชวน ครับในวันนี้ก็ขอพาชมฝรั่งที่ผมได้ทำการขยายพันธุ์วิธีการต่างๆไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่สนใจปลูกต้นไม้แล้วก็ต้องการที่จะทำต้นไม้แบบฝรั่งแฟนซีนะครับหรือว่าต้นไม้แฟนซีแบบอื่นๆนะครับก็สามารถนำวิธีการนี้นะครับไปใช้ได้ ในการ ขยายพันธุ์พืชนะครับซึ่งวิดีโอผมก็ลงไว้ให้บางส่วนแล้วนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ